เอา สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบและก็เอฟซีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวรถไถซิ่งครับ ครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถกันล้านครับผม เอา อัปเดตหน้างานกันอีกครับ เป็นคันแท้คันเทอแล้วเด้ทั้งนี้ ดินแข็ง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  แข็งโปรก แข็งโปรก แข็งโปรกเลยครับ เบ้อเอ้ย คักหลาย วู้ ไงคักเว้ย เออ แน่นอน แน่นอน นี่ ไป ไป เอ้ย เอ้ย ให้เต็มเต็มดัง สุดยอด เป็นดินแป้ง ดินผุๆ ผงๆ ถามว่ามันหนักรถบ่ มันบ่หนักครับ ดินเนี่ย แต่ว่ามันดันบ่ลง มันแก่น มันผงแล้วเพิ่นบัด ตอนนี้กำลังเกียนเท้าคันแท เอาจะได้อาจารย์ กรึบ น่ะ บึบ เอ้ย ไปแล้วครับ เอาขี้เหือะไปต้อมกันไว้ก่อน กกน้ำแทงตัวนี้ ภาษาไทยเอิ้นกกหยังวะ วู้ คักคัก ยอมแพ้ล่ะ หายใจบ่ออก <laughs> โอ้ย ไงคักแล้ว เออ ยันหางสู้แล้วบ่ บ่ยันหางสู้เว้ย
ทำได้ก็ซ้ำนั่น
<laughs> คันนั้นยันหางสู้บ่ได้เลย ยันหางปั๊บ ไปตัวทีบ รถบ่แล่น ให้มันกินได้ผ่านหน้าละดีแล้ว ยัน
การปั่นขนาดนั้น
ยันบ่ยันก็คือเก่า อ๋อ ต้องปั่นงาม ต้องปั่นงาม เออ คักหลาย มันเป็นหยังมันไถดีโพดสมอ มื้อเช้าล่ะ อยากเฮ็ดหางสั้นแมงงอดคือเก่า
อ๋อ มันขาดออก มันไหลออก
จังว่ารถน้อยข่อยก็สิเฮ็ดแนวล็อกแบบนี้ ให้มันมาลัดกันนี่ ยามไปปั่นน้ำมันลอยค่ายออกไหม สกีข่อยจนเบิด โอ้
ดูแต่ละ
เราใส่ร้านเรา มาจับอันนี้ขึ้นไปใส่แล้ววะ ไม่ไปหาดูปานนั้นนะพ่อใหญ่
ปากกาก็กำแพงออก
ไปยัง มันสิปัก
แล้วว่า ทางนั้นดึงใส่กันเป็นไฮ่เดียวได้บ่ ก็เลยว่าได้เยอะแน่พอ แต่ว่ามันหูบ่เดียวแล้ว
บ่ ทางพุ่นนั่นบ่
เออ มันมาดึงรวมกันเลยก็เสีย
บ่ กับซุ่มมีเขา มีเขาเฟียงกัน
ได้วะ ดึงไม่หอด
จัง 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 สร้างเรียบขึ้นคู่ทั้งบุญครับ ห้อมเป็นรูปให้หน้าละทั้งบุญ เบิ่งเด้อ เหยียบเล็กน้อยก็หล่น นี่แม่ลูกหลา ไปจอด ไปจอด เดี๋ยวลูกน้องผมสิไปจอดบ่ โอ้ บ่จอดเว้ย ตำฮากไม้เว้ย เฮ้ย โอ้ย หัว สูตรใดน้อบาด โอ้ สี่ไปเลยบาด วันงานชั่วโมงบาด เอ้า เอาแล้ว โอ้ นี่คนเขาเอิ้นคนหัวดีครับ นี่ล่ะเขาเอิ้นคนหัวดี ตกลงราคากันแล้วเฮ็ดส่ำนี้ครับ มานี่ ย่างรถมาแล้ว เฮาจั่งมาบอกเฮ็ดต่อ ผมเจอมาหลาย ผมไปถ่ายคลิปเว้าซื่อซะ ผมถามเจ้าของรถมาหลายเลยครับ เจอมาหลายคือกันว่าซั่น ทีแรกเฮ็ดเท่านี้อยู่ มายามเฮ็ดต่อเขาเอิ้น ถ้าเป็นภาษารถไถเอิ้นงานออกลูกครับ ราคาบ่ได้ มันบ่อนงานออกลูกจั่งซั้นติละ บ่อนว่าเฮาเฮ็ดแล้วจั่งจ้างเฮ็ดหม่องใหม่ เฮาสิเฮ็ดแปลง เฮาตั้งใจสิเฮ็ดนี่แหละครับ แล้วก็เติมไปเรื่อย อยากเฮ็ดไฮ่เท่านี้ เอาสุดเท่านี้เด้อ ก็เหมากัน บาดนี้อยากยื่นไฮ่มันไปอีกบาด เห็นบ่น่ะ อยากยื่นพุ้น ทีแรกนี่ไอ้มันอยู่ซื่อหางรถเด้ครับ บาดเพิ่นสิพุ้นต่อไปอีกพุ้นทางหน้า ให้มันเป็นไฮ่เดียวกันไปอีกบาดว่าซั่น ดินโตนก็หลายดีบาด โอ้ย จั่งซี้ก็มีเนาะ คนเฮาเนาะ อ้าว